กองชุมญ่ครั้งที่4ของสังคมนักธุรกิจทองเฉียวลาวจัดขึ้นในวันที่3สิงหาคม2003ที่พระเนกถแถลงข่าววัฒนธรรมและทองเฉียวนกคอนหลวงวิจันต์ภายใต้การเป็นประธานของทานสมพงษ์เดเวียงไซประธานสังคมธุรกิจทองเฉียวลาวโดยมีทานโพสีแก้วมณีวงหองรัฐมนตรีกระทรวงถแถลงข่าววัฒนธรรมและทองเฉียวบรรดาภูต่างหน้าจากกรมและภาคส่วนเกี่ยวข้องเขงง้าห่วม ในกองประสมท่านสมพงษ์เดวียงไซได้กล่าวเปิดกองประสมว่าเพื่อเป็นการสรุปติราคาการเคลื่อนไหวเวียกงานและยะละผ่านมาของสมาคมธุรกิจทองเชียวลาวกองประสมข้งนี้มีความหมายสําคัญซึ่งพวกเราจะได้พร้อมกันคุ้นคั่วและ ประกอบความคิดคำเห็นเพื่อถอดถอนบนเรียนห่วมกันเพื่อให้มีผลสำเร็จอันพ้นเด่นที่เป็นพื้นฐานจุดดีที่เป็นทาแหงในการสร้างตั้งคุ้มครองและการเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายใต้การจัดตั้งปฏิบัติแนวทางนโยาบายของพรรคและรัฐและการประกอบส่วนของหัวหน่วยธุรกิจโดยเฉพาะแมนบรรดาสมาชิิธุรกิจท่องเที่ยวลาวและยังได้พ้อมกันตีราคาด้านอ่อนข้อคงข้างที่เป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนไหวเวียกงานต่างๆและถอดถอนบทเฮียน การเคลื่อนไหวเวียกงานในระยะผ่านมากองปรชสมยังได้ค้นคว้าและหับฮองเอากฎระเบียบปรับปรุงใหม่และสิ่งสําคัญในกองปรชสมในมือนี้บรรดาทานสม,มาชิกสมาคมธุรกิจทองเสียวลาวยังจะได้ใส,สทซิปภาษาธิปไตยบอนบัตคัดเลือกเอาคณะบริหารงานสมาคมสุดใหม่ซึ่งมีผู้สมัคร1ิบทานเลือกเอาเจ็ทานในนั้นได้คัดเลือกเอาทานอินทีเดือนสวรรค์เป็นประธานทานนางมณิจันทรพันวาดวงสุกและทานดวงมาลาพมมาวงเป็น้อง ทานภัยวันนันทวงศ์เป็นประธานกวดกาเพื่อสืบต่อนำพาเวียกงานและจะตั้งตบัติมติก่องประสมใหญ่ครั้งที่3ของสมคมนักธุรกิจทองเทียวลาวนี้ให้ประสบผลสําเร็จตามคาดหมายที่วางไว้ ในตอนท้ายผู้เข้าห่วมกองประสมจะได้หับฟังการโอนลมของทานห้องรัฐมนตีกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและทองเทียวเพื่อเป็นทิศตี่นาและเป็นบนอิงีกในการจะตั้งปฏิบัติมติกองประสมใหญ่ของสมาคมนักธุรกิจทองเทียวลาวให้ปรากฏผลเป็นจริงและให้กลายเป็นสมาคมที่มีความเข้มแข็งสามารถเคลื่อนไหวในระดับคงเขตและสากลได้